และนี่คือ The Ultimate League
และนี่คือ The Ultimate League
สวัสดีครับแหม่เมื่อกี้ปล่อยไลฟ์ดู
วัน
perform ดูนาซีไลออนดูอะไรไป
ใช่ครับ
ตอนหนึ่งวันนี้กลับมาแล้วกลับมาพร้อมแข่งแล้วนะฮะขอบคุณคนดูที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีคร
สุดยอดั
บ
ที่มากันวันนี้มาแน่นเลย
วันนี้มาแน่นหนานะ
นะแล้วก็ขอบคุณ rapper ทั้งแปดทีมด้วย
ใช่ครับ
นะยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะขอบคุณทวิตทีวีขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเลยเดี๋ยวลืม
ครับผม
ขอบคุณทวิตทีวีนะฮะก็ติดตามเราได้อย่างที่ทุกคนติดตามกันอยู่นี่แหละ
และ ใช่ครับแล้วก็
กด follow ให้ด้วย
แน่นอนว่าหลังจากจบงานนี้เราจะไปเจอกันที่ Big Mountain The Music Festival นะครับ
Big Mountain สองพันสิบเจ็ด ครับผม เจอกันที่เวทีอโคจรแน่นอน
Yes sir
สองวันเลยนะ
ครับ
วันนี้หนึ่ง หนึ่งด่าสาม หนึ่ง วี เอส สาม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการแข่งขันของเราเราก็จะมีเก้าอี้
สามตัว
เก้าอี้สามตัวเป็นเก้าอี้ดนตรีปั๊บอย่างนี้แล้วก็ให้ทีมที่เจอก่อนเนี่ย
วาง อืม
นั่งลง
อ่า
แล้วก็ทีมที่จะ rap เนี่ย
อืม
ก็จะต้องทำแต้มโดยการ
ด่าทีละคน
ด่าทั้งทีม
อืม
เอาให้ครบ
อืม
ดูว่าเขาเรียกว่ามัดรวมมาเลยแล้วกัน
ใช่เอาเชือกมา
ถ้า ถ้ามัดรวมมาเลยเนี่ยดูดีว่าจะด่าได้เอาได้แค่ไหน
ครับน่าจะเป็นเกมที่เร้าใจอีกเกมหนึ่งของเราอันนี้
วันนี้เท่าไหร่หนึ่งนาทีใช่ป่ะ
หนึ่งนาทีครับ
หนึ่งนาที
หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีครึ่งด้วย
โอ้โห
หนึ่งนาทีครึ่ง
เฮ้ยหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีเหรอหนึ่งนาทีนะ
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีนี่คิดเป็นวินาทีเท่าไหร่ครับ
หนึ่งนาทีเท่านั้น ไม่รู้อ่ะ
หกสิบวิไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์หนึ่งนาทีเอง
ไม่รู้หกสิบวิอ่ะ
หกสิบวิไอ้
ไม่รู้ผมไม่ได้จำไงชีวิตผมเอาไปจำอย่างอื่นหมดแล้ว
วันนี้เรามีอุปกรณ์ด้วยนะฮะ
มีอุปกรณ์
ใช่
โซ่แส้กุญแจมือ
เก้าอี้เก้าอี้
เอาเก้าอี้เก้าอี้
อ๋อ คาร์บอนจะเจอกับ สี่สิบสี่ Savage ครับผม jahman redtail
ขอเสียงหน่อยครับ
jahman redtail เรียกว่าแสบทั้งคู่
แสบครับผม
เอาทีมอ่ะทีมอ่ะ
เดี๋ยวทีมมาต้องทีมมาวันนี้แอนกัสไม่มาติดภารกิจ
ครับ อืม
แต่ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องโดนด่าอยู่ดี
ใช่เอ๊ะ
ซึ่ง เหมือนเหมือนรู้เหมือนรู้ว่าแบบลอยอะไรอย่างเงี้ยชิวๆ
สบายแบบเอ้ยกูไม่ไปนะเว้ยวันนี้มึงไปละกันเงี้ย
โอเค
ชิวๆครับ
ฝังจูบใครเริ่มก่อนครับผม ใครก่อน
อะไรเนี่ยมึงเนี่ย
อ่ะคุณนับให้คุณนับให้หนึ่งหนึ่งสองสาม
เรื่องง่ายๆ สองสาม
ใครก่อนเดี๋ยวเธอเปิดก่อน
อ่า redtail เปิดก่อน
มา
อ่า
เชิญเชิญครับไดมอนด์เชิญครับ
ไดมอนด์
ไดมอนด์มาครับ
ไดมอนด์มึงมีอารมณ์กับกูหน่อยเว้ย
รอรอ
เอ้ย
redtail นะฮะ
เอาเอาเร็ว
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้ redtail หนึ่งที
เลเทล
เด็กเนิร์ดจะเข้าคาบ้องมันก็คงไม่เสียหายแต่โดนนี่โกควยเล็กแล้วไดมอนด์จะเสียวไหม
เออ
พวกมึงทำตัวกันไม่ดีทีมกูแรปเรื่องใต้สะดือยังดีกว่ามึงไอ้พวกทีมใต้ตีน ไอ้เรื่องเหี้ยๆนี่ชอบนักเห็นแก่ตัวกันชิบหายกางเกงในยังให้ไดมอนด์ซัก เรื่องอยากชนะมึงหยุดพามพวกมึงแม่งไม่มีตังค์จะแดกก็เลยลงแขกปลาดุกย่าง
อืม
ถ้าอยากมีตังค์ต้องขายไตสงสารต้นไม้ต้องทำงานหนักให้พวกหนักโลกได้หายใจ
อ๋อื
อ ม เอาเว้ยเอาเว้ย โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค
แมตช์แรกของ redtail นะฮะ
โอเค
อ่าสี่สิบสี่มานั่งครับ
ยิงโชกไปก่อนมา
สี่สิบสี่
มา สี่สิบสี่ซาเวจนั่งเลยนั่งเลย
มามอบมามอบหน่อย
นั่งเลย
อู
ดูไปดู jahman ของเรากันบ้างนะครับผม
้
เอาพร้อมแล้วขอเสียงให้ jahman หน่อยเลย
จามอน
เอ้ย เอ้ย เริ่มที่มึงเลยไอ้ดาร์กเฟส มึงอย่าห้าวมากมึงควร safe safe รอบแรกด่าเพื่อนกูกูจำได้ไอ้ตัวเล็กรอบนี้แบบบ้าเลือดมีแต่เชือดไม่มีเซ็กเฮ้ย มึงนะไอ้นินโลหิตมึงปัญญาอ่อนกูเป็นคนโรคจิตตัดแขนตัดขาเอาไปขายที่อียิปต์ขายได้เท่าไหร่ขายแค่ยี่สิบโถไอ้สัตว์ แล้วมึงคือใครวะไอ้เหี้ยกูจำไม่ได้ไอ้เด็กหมอยง่อมไอ้สัตว์กูเคี้ยวง่ายๆอ่ะ
อ่า
กูเล่นมึงเพียเล่นมึงเพียเลย ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้พวกนมเนย
อ่า
ไอ้คุยฮิปฮอปคุยอะไรอ่ะเย็ดแม่มึงแม่งโคตรเชยทำเป็นใส่ฮิปฮิปนี่ก็ฮอปไอ้เหี้ยนี่เด็กช่างแม่งเสือกใส่ช็อป คุยเอ้ยอย่ากูฟาดด้วยหมวกกันน็อก ออกไปเจอกับกูได้อย่าจะจับบล็อกบัตทอมเหมือนเดินล็อกไอ้สัตว์
อ่า
โอ้ โอ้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 
อ่า อดเอา
โอ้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 โอ
อดเอา
้
อดเอาอดเอาเลย
God damn โอ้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 
ไอ้เหี้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
Yeah
เอาเว้ย redtail
redtail มึงยังมีมึงยังมี
redtail อีกสักทีอีกสักที
turn มึงแล้ว turn มึงแล้ว
โอ้โหหัวหน้าไดมอนด์วันนี้ชิลเลย
อืม
ชิลเลยหน้าใสเลย ยังไง
เอาเอาเอาเว้ยเอาเว้ย
เอาพร้อมแล้ว
โอเค
ขอเสียงให้ redtail หน่อยเร็ว
redtail ครับผม
เอาหน่อย
เด็กเนิร์ดจะเข้า ทีมมึงเจอทีมกูกูจะทำมึงหน้าหงายกูจะเอาไม้เสียบตูดพวกมึงแล้วกูจะเอาไปย่างขาย ที่ด่ามันไม่ใช่ cypher ที่ทีมมึงไม่ค่อยจะซ้อมผู้มัวแต่ดูมาสค์ไรเดอร์ จะดูดพลัมหรือดูดบ้องมึงเอากัญชามาล่อเด็กเพราะมึงอยากเย็ดตูดม่อน
อ่า
กระโปรงพวกมึงไม่หายดำขอคารวะแก๊งอันธพาลไปเตะขอทานแล้วไถตัง กระทะก็ยังมีเคียงครัวมองหน้าคุยอะไรไอ้แย่เม็ดเดี๋ยวกูก็เย็ดเลียงตัว
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
พวกมึง เรื่องเกย์พวกมึงคืออาจารย์พักนี้เอ็นการ์ชอบน้อยใจเพราะว่าไดมอนด์เย็ดแต่ตูด jahman
เอ้ยเอ้ย
กูมีแต่เย็ดแล้วก็เย็ด บิ๊กเมลเทนมันที่ของกูกูจะไปเย็ดกันนะเน็ก
เออ
เวลากูเย็ดกูเก๊กหล่อตอนกูไปเย็ดนาเน็กเสร็จกูจะไปเย็ดปะเต็ดต่อไอ้สัตว์
โอ้ย เฮ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย้
โอ
เอาเว้ย
ย
เอาเว้ย
อ่
โอ
เอาเว้ย้
า
เอาเว้ย
ย
อ่าเข้าที่ไดมอนด์เข้าที่
โอ้ย
อ่านิโลหิตดาร์คเฟสมาครับ
ป๋าป๋าเต้นครับถ้าป๋าดูอยู่ ป๋าต้อง ป๋าต้องป๋าต้องเอาใจช่วยทีมไดมอนด์นะ
ถ้าป่าเต้นยังโดนเนี่ยมึงกับกูไม่น่ารอดนะหลุย
ไม่งั้น ผมนอนแยกห้องแน่นอนผมจะล็อกประตูอย่างดีเลย
โอ้
เอาละ
เอาละครับถึงข่าวจามาน
คาบ้อง
ขอเสียงให้จามาน
จาบา น
เอ้ย เอ้ยฮะเอ้ย มึงมันพระ กูมันมารมึงมันปะทูไอสัตว์กูปาวานมึงมันพื้นดินอะกูเพดานมึงไม่ต้องมาเล่นกับกูแล้วกูก็ไม่ใช่อาจารย์ เอ้ยกูเล่นมึงเล่นนะสามตัว ดูหน้าดิแม่งหนาวกลัว เอ้ยมึงกลัวมึงกลัวชัวร์ แต่กูแรปช้าๆสัตว์ไม่แรปรัว ทิมหน้าที่มึงหน้าแหก ดูดิสัตว์น้ำตาแตกเอ้ย ทำมึงร้องไห้ หลังงานไม่ต้องมาวงมาไหว้นะ
อ่า
เอ้ยกูตบแม่งสะดิ้นเย็ดแม่เตะแม่งต่อให้แม่งกิ้ง เอ้ยกูตบมึงแล้วกูก็ชิ่งมึงไม่ต้องไปบ้านกูไอสัตว์กูรีบวิ่ง เอ้ยตอนเนี้ยกูแรปปั่นคุยอะไรอะครับ กูแรปมันเอ้ยกูหมันหมันหน้ามึงโถยสัตว์เอ้ยทำเป็นนั่งหน้าตึงไอ้เหี้ย
โอเค
โอ้
โอเค
โอเคเข้าที่ครับ
โอเ
ทุกคนเข้าที่ทุกคนเข้าที่
โอเค
ค โอ้
อ๋อซาวเสียงก่อนไหม
เรามาดูความเห็นกันหน่อยดีกว่า
เอาความเห็นก่อนความเห็นก่อนหรือซาวเสียงก่อนเดี๋ยวเพิ่ม
อ่าอ่าอ่า เอา
เอา
อรรถรส
เอาเสาเสียงฟัง
เท้าเสียงหน่อยฮะ
ซาวเสียงก่อนซาวเสียงก่อน
เสียงฟังเสียงฟังเสียง
ใครให้ สี่สิบสี่ Savage ขอเสียงหน่อย
forty-four
ใครให้คาร์บอนขอเสียงหน่อย
ครับผมครับ
เอาละเอาละเอาละ
อ๋อแหมคราวนี้นี่รอบแรกนี่ redtail หลุดไปหน่อยนะ
อือฮึขอฟังความคิดเห็นจาก
อาจจะ relax
ฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
ครับผม ฝั่ง B นะครับ ว้าว
อ่าเวฟ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะ
<laughs> คำไม่เจมแม่งโคตรไร้สาระเลยคำสัมผัสแม่งหามาจากไหนวะอียิปต์ขายยี่สิบอย่างเงี้ยอะไรอะลามแม่งโคตรไร้สาระแต่แม่งสนุกสัตว์พี่
แต่มันเป็นคำ
อ่า
คือเพราะว่า
ที่ง่ายและจับต้องง่ายถูกไหม
ใช่ครับเพราะเพราะมันเป็นคาร์บองด้วยมั้งพี่มันเลยแบบว่าเป็นสไตล์ที่แบบว่าลอกเลียนแบบได้ยากครับมาถึง forty-four Savage ก็แบบว่ามีคำลูกเล่นที่แบบว่าสัมผัสเย็ดปะเตะต่ออย่างเงี้ยผมแบบ เยี่ยแม่งได้อะผมว่าแม่งได้มากแต่แบบว่าเขาอาจจะมาช้าหน่อยเพราะว่าช่วงแรกเขาอาจจะกระตุกหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยทำ
อ่าติดโชคไปนิดนึง
ใช่ครับทำให้คาร์บองอาจจะได้เปรียบนิดนึงครับสำหรับแมตช์นี้
อืมฮะมาทาง
อืมบารามิเมียครับ
น้าไผ่บ้าง
ผมว่ามันเหมือนเป็นการเอาสไตล์มาสู้กันเลยนะพี่ เพราะว่าทาง
อืม
forty-four Savage ก็เป็นสไตล์รามที่แบบว่าเป็นสายเย็ดเป็นเย็ดอะไร แต่ถ้ามองดีๆ ก็คือมันไม่ได้แบบเย็ดแบบไร้สาระนะพี่ ก็คือมีเย็ดแล้วก็มีอะไรมารองรับ
เย็ดแบบมีสาระอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่ ก็คือเปิดห้องเป็นกิจจลักษณะอะไรอย่างนี้เลยอะ
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่แปลหมายถึงว่าคือเย็ดแล้วมีอะไรรองรับมีอะไรไม่ใช่ว่ามา
เย็ดใช่ใช่
เอ็ดแล้วมีอะไร
เย็ด
ใช่เย็ดแล้ว
รองรับ
อ๋อไม่ได้เย็ด
มันต้องมี
เอาหนักกว่าเดิมผมขอโทษพี่กลับมาที่พี่เจมส์ครับพี่
ลมเออ
jahman เขา
ครับ
คือสายสไตล์พี่แกก็เหมือนมินิมอลครับพี่พูดนิดเดียวแต่คือคนเข้าใจง่าย
เออเออ ทำน้อยได้มากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่พี่แล้วก็คือสัมผัสได้ตลอดแล้วผมรอบนี้คือผมว่าผมสนุกนะ เพราะว่าผมได้เห็นพี่เจมส์ในโหมดที่ผมอยากเห็นแล้วครับ
อ๋อ
โอ้โห ตบมือให้น้าไผ่หน่อยครับ
คือการเย็ดต้องมีอะไรรองรับถูกต้อง
ให้โก้หน่อยโก้
อ่ะโกโก้
แวนโก้
อิมมอร์ทัล
ก็มา
เกมสุดยอด
อ่า
เฮ้ย
อย่าขัดเลยครับ
มึงก็ดิสกันตลอดเลยเราอะ
สุดยอดมากครับ
เป็นไงบ้างฮะ
ทั้งคู่ครับผม
ทั้งคู่เลยนะ
ได้ครับ
อืม
สุดยอดครับ
มึงเปลี่ยนไวมากเอาพี่เซต
ผมผม มันก็ ผมมองว่า redtail แม่งดีแต่แม่งหลุดไปนิดนึง
เออเสียต้องหลุดนิดนึง
อ่า
แต่ jahman แม่งก็คือ jahman
อืม
jahman แม่งเป็นคนที่ ยี่สิบกับอียิปต์ใครแม่ง โอ้ยแม่งโคตรโคตร jahman
เออ
ก็จะมาจริงเออพี่เกียร์
ก็ jahman ก็เป็นสไตล์เขาเลยครับ ผมก็เพิ่งเคยเคยเห็นที่แบบดุๆขนาดนี้
เออปกติน่าจะแบบ
ก็มีสไตล์ ใช่ครับ
entertain
มีก็มีมีสไตล์ที่ปั่นแล้วเขาก็โอเคนะเขาก็วันนี้เขาเขาเห็นว่าเขามาสดใช่ไหมมาสดก็เป็นสดที่แบบสวยสวยจี้ดีครับ
สนุกสนาน
ส่วนของ redtail ก็ คำสวยนะ หนักแล้วก็ ต้อง ต้อง เอ่อแก้เรื่องไอ้นี่หน่อยนึงแบบอย่าไปกดดันมันมาก
เออ
บางครั้งมันมันหลุดก็ต้องปล่อยใช่ครับ
มัน มันแบกด้วยแหละจริงๆอ่ะ
อืม
มันต้องแบกมาแบกมาใช่ไหม
บางครั้งหลุดก็ต้องปล่อยไม่เป็นไร โอเค ให้กำลังใจครับผม
อ่าให้กำลังใจ redtail นะครับทุกคน
อืม
ต่อเลยครับ
มาครับผม
เฟียวทั้งเฟียวทั้งคู่ครับ แต่ว่าอันนู้นหลุดไปหน่อย อันนี้สดจัดเลย
อืม
ครับพี่
สำหรับจีแบร์ชอบใครมากกว่ากัน
ชอบทั้งคู่ครับ แต่ว่าผมให้ไบอันครับ
ชอบทั้งคู่
เอารีบให้จังเรา
ไป
กูว่าไม่ต้องสองบาร์แล้ว อันนี้อยู่ละ อันนี้อยู่ละ
อันนี้อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แบร์ไม่มาแบร์ไม่มา
ยังดีนะไม่ให้ไดมอนด์
เอาให้ไดมอนด์จะให้ไดมอนด์
ให้สเตทเอ็นต่อครับ
เสียเสียดาย redtail นะครับผมมันก็รอดูเหมือนกัน
อยากเห็นมากกว่านี้
ใช่ เพราะว่าเขาอะคำเขาเหี้ยเหมือนผมอะพี่
คือคำเขาโดนอ่ะ
แต่ว่าเสียดายแม่งหลุดรอบแรกรอบแรกผมเข้าใจ feel เลยแบบรอบหลังเพิ่งมาแบบประมาณสี่ห้าบาร์สุดท้ายมาพี่แต่เฮียเจมส์นะแม่งก็รั่วในทุกสถานการณ์ของแม่งทั้งเล่นคอนเสิร์ตทั้งเฮียอะไรอ่ะยี่ยี่ยี่สิบตีด้วยหมวกกันน็อกอะไรมันก็ไปทั่วเลยแต่มันก็อะไรที่มันสร้างรอยยิ้มได้ผมว่าแม่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผม
อ่าตบมือให้
ยังไงมันก็คือ rap game พี่แบบอย่าอย่าไปอย่าไปซีเรียสกับมันครับ
เอาบ้างพี่คอกหน่อยวันนี้ไม่ได้พูดเลย
ก็เดี๋ยวตื่นเต้นครับเลยไม่อยากพูดอะไรเยอะครับ
วันนี้แข่ง
ใช่แต่ว่า
วันนี้ต้องลงด้วยว่ะ
คุณ jahman นี่คือถ้า redtail รอบแรกไม่หลุดเนี่ยจะมันกว่านี้นะผม
อาจจะมันกว่านี้อาจจะได้กว่านี้
ใช่ แต่คุณ jahman นี่เขาได้สดจีมาจากเขาอะครับ
สดจี
ใช่
สดจีนี่ของเขา
สดจีของจริงเลยครับผมคนนี้
ครับอ่าพี่ฮอตครับกรรมการกิตติ
อ่าครับผมก็ส่วน jahman นะครับปกติผมจะเห็นเขาจะเต้นอย่างเดียวเนาะแต่วันนี้มาแบบวันนี้มาโอเคมาก
นี่มาเดือดมาก
ใช่ใช่
วันนี้เราได้เห็น
ใช่ส่วนน้องเขา
เจมในมาดเดือด
ส่วนน้องเขาคำก็คมครับ เป็นคำที่ฟาดฟาดฟาด ถ้าน้องเขาแบบว่าไม่เผลอหลุดนิดนึงผมอาจผมคิดว่า jahman อาจจะเหนื่อย
อาจจะต้องเหนื่อยกว่านี้
อาจจะเหนื่อยอยู่ครับก็ถือว่าโอเคครับสนุกดีครับ
โอเคครับมาพี่มิงพี่มิงทำเดช
ครับ
เป็นไงบ้างฮะแมตช์นี้
ก็ลายอะคำคำของฝั่ง redtail เขาก็ลายครับ
ลายโหดนะ
โหดอยู่มันก็ใช้ได้ตอบโต้กันดี แต่ jahman นี่ก็ไม่คิดว่าจะมาแบบนี้เหมือนกัน
ความสด
ความสดเขา
ความสดความสดความสดมหาศาล
ความรู้สึกเหมือนเขาคิดตอนนี้นะเหมือนเขามองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ
เออแต่จริง ๆ อยากเห็น redtail แบบไม่หลุด
แบบเต็มที่กว่านี้
แบบเต็มที่
อาจจะสนุกกว่านี้
ครับ อาจจะเกินไปด้วย
เออ
โอเคครับผม
ครับผม
ครับ
มาพี่แกะ
อ่ะมาอีกแล้วครับ ก็จะพูดกันแบบตรงๆเลยนะ
ครับผม
สิ่งสิ่งที่เราได้เห็นวันนี้คือความเป็นธรรมชาติของทีมอ่าคาร์บองนะฮะ
ครับ
และสิ่งสิ่งที่มันทำให้ redtail ขัดวันนี้ก็คือสิ่ง redtail ยังหาตัวเองไม่เจอไว้ในการ rap อะ
เออ
เองพยายามที่จะหาคำสวยๆมาเพื่อจะมาปราบกับคนที่ดูเหมือนไม่มีอะไร จริงๆมันไม่มีที่อะไรเลยพวกเนี้ยแต่สิ่งที่มันมีคือธรรมชาตินั่นคือธรรมชาติของพวกมันเข้าใจปะและเองกำลังจะเองไม่ได้แบกอะไรหรอกเองแค่แบกสิ่งที่เองคิดว่าเองจะทำได้ดีวันนะเองแบกมันมามากเกินไปเว้ย
อืม
เองก็เลยบอกเองก็เลยหลุดเพราะว่าคำเองมันสละสลวย สิ่งที่ยากที่สุดคือการจำจำแม่งยาก อย่าลืมไปหาอย่าลืมไปหาตัวเองหลังจากเนี้ยหลังจากแล้วผ่านเวทีนี้ไปทุกเวทีถ้าเกิดเองพยายามจะสละสลวยตลอดแม่งยาก ไปหาสไตล์หา คำว่าอะไรนะเขาเรียกว่าฟรีสไตล์ยังไงก็ได้ให้มันออกมาเป็นตัวเองอ่ะทำไมเราฟังเจมเรารู้สึกว่าเฮ้ยเจแม่งแล้วคำขาดคำแบบง่ายๆอ่ะประวานประทูแบบไม่ไม่ไม่สัมผัสกันเลยแต่แม่งได้เพราะมันคือ วาย บี มันคือขาบ้องด้วยครับประมาณนี้ครับ
ตบมือให้แบ็คชีฟหน่อยครับ
อ่าพี่แชมป์หน่อย
ลาบหน่อยครับไมลาบ
แชมป์รู้สึกว่าที่ redtail แพ้มีอยู่สองอย่างครับ แพ้ความมั่นใจหนึ่งสองคือความเก๋า jahman มันได้เก๋ากว่า
เก๋ากว่า
ใช่
เก๋าเกมกว่า
ใช่ครับผมแค่นี้ฮะ
ครับผม
โอเคครับ
ก็ไอ้เหี้ย
มึงห้ามพูดไอ้สัตว์
อ่ะให้หัวหน้าเขาก่อนหัวหน้า
นี่หัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้า
หัวหน้าไดมอนด์นะฮะว่าไงบ้าง
เป็นไงพอใจลูกทีมไหม
ทำดีครับ
เอ๊ะ
redtail ก็ทำดีแต่หลุดไป
ป๋าป๋า
อะไรนะเมื่อกี้
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ตบรางวัลให้ลูกทีมหน่อยไหมวันนี้
redtail ก็ทำดีอยู่แต่หลุดไปนิดนึงครับ
อ๋ออะไรนะ
แล้วยังไงต่อดี
ขอสองคำเลย
ครับผม
โอ้ยอีหอย
ให้ดักเฟสอ่ะดักเฟส
พี่นินพี่นิน
อ่าเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกน้องก่อนครับผมว่าเกิดอะไรขึ้น
น้อง
พูดไม่ออกครับ
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
Respect respect
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
respect
อ่าดักเฟสดักเฟส
สำหรับผมนะครับผมว่าที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดของสองคนนี้คือประสบการณ์บนเวที ใช่ในการ
ความกดดันในการรับมือความกดดันอะไรอย่างงี้นะ
ซึ่ง jahman เนี่ยแน่นอนเขาทั้ง perform คอนเสิร์ตอะไรทั้งเต้นอะไรด้วย เขาจะรับกับความกดดันได้ดีกว่าน้องผม ซึ่งยังใหม่ในการเวทีนี้ในประสบการณ์ต่างๆ ผมว่า
ครับ
นี่คือตัวชี้ชัดตัวชี้วัดใน battle นี้ครับ ส่วนคำการใช้คำอะไรผมว่าสูสีกัน เพราะว่ามันคนละสไตล์กันอยู่แล้ว
คนละแบบกัน
ใช่
แล้วแต่ความชอบแล้วแต่สไตล์
ใช่ ครับประมาณนี้
โอเค ประมาณนี้ครับผม
อ่าเรามาโหวตกันเลยดีกว่า
โหวตกันเลยดีกว่านะฮะ
ครับผม และแน่นอนครับหน้าที่การโหวตก็จะเป็นของฝั่งบีนี่เอง
ทุกคน ชูสูงๆนะชูสูงๆ
กรุ๊ปบีครับผม ขอเชิญ redtail ขอเชิญ jahman หน่อยครับ
อ่าตบมือทั้งสองคนหน่อยครับ
jahman อยู่แดงนะครับ redtail อยู่น้ำเงิน
respect
นะครับ
ถ้ายกสีแดงคือ jahman นะฮะ ถ้าน้ำเงินคือ
หันฝั่งนี้หันฝั่งนี้
redtail หันหน้า
สองคนครับสองคน
หันหน้าให้กรรมการทั้งกรุ๊ปบีหน่อยฮะ
โอเคครับ
เอาพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เลย
คาร์บอนเงินรางวัลสามพันบาท กินเต็ม กินเต็ม
เมื่อกี้โอ้โห เรียกว่า perfect นะครับสามแต้มเต็มเต็ม
สามแต้มเต็มเหนียวครับผมสำหรับคาร์บองสุดยอด
สุดยอด สุดยอด นี่ถ้าเทียบแบบฟุตบอลนี่ก็เหมือนลิเวอร์พูล
เฮ้ย ไม่ใช่
อะไรวะ
ลิเวอร์พูลเหรอ
ใช่
ลิเวอร์พูลเหรอ
ใช่
ถามฮอกดีกว่า
อ่าโอเคเชิญพี่ฮอกครับ
ถามฮอกดีกว่า
พี่เอ็มเอาลิเวอร์พูลมาทำไมวะพี่
ว่าปล่อย เออ
อันนั้นมันสามศูนย์แล้วเสมอสามสามมันไม่ได้
ยังไงวะเนี่ย
อ่ะพี่ฮอกเชิญนั่งครับ
เกี่ยว
ปล่อยเรื่องนั้นมันไว้ก่อน
เอ้าตอนนี้เท่ากับว่าเราได้เห็นสามเศร้าแน่ๆนะครับสำหรับ
อ่ามาดู
ว้า
กลุ่มนี้
โว้
เราจะได้เห็น
เท่ากับว่า
เนี่ยพี่ ไฮ Hit 'Em Up สี่สิบสี่ จะมาซัดกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากจบ ในรอบ
หลังจบกรุ๊ปบีแล้ว
กรุ๊ป B นะฮ
หลังจบกรุ๊ปบี
อ่า
ะ
นะเราได้เห็นแมตช์พิเศษแน่นอน
เตรียมตัวนะเราได้เห็นทุกคนซัดกันแน่นอนนะครับวันนี้ตอนหลัง
วันนี้ดิ
วันนี้
จบวันนี้เลยมึงเตรียมตัวกันให้หมดนะครับ
อ้าว
ส่วนคาร์บองนะฮะ
อะไรครับอะไรครับ
ตอนซัดทั้งสามคนเนี่ยต้องออกมาทั้งสามคนในทีมเลยเปล่า
เดี๋ยวเออใช่ถูกต้อง
ใช่ป่ะไม่ใช่คนเดียว
ตามที่เราเคยแจ้งไปแล้วไม่ใช่คนเดียว
ไม่ใช่ตัวแทนคือทั้งสามคนใน
เฮ้ยมึงตื่นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ทุกคน
ทีม
มึงตื่นเต้นอะไรเนี่ย
ต้อง rap
ทุกคนนะครับทุกคนของทีมนี้นะครับทุกคนของไฮทุกคนของ
ได้ได้
Hit 'Em Up ทุกคนของ สี่สิบสี่
วันนี้ยืดยาวแน่นอน
วันนี้ยาวแน่นอนวันนี้ยาวแน่นอน
วันนี้ยืดยาวแน่นอน วันนี้ยืดยาวแน่นอน
อ้าวแบ็ค มีคำถามอะไรมีคำถามอะไร
สามคนเลยมันจะด่ายังไงวะสามคนสามฝั่งอ่ะมันจะด่ายังไง
ก็สามคนสามฝั่งเรามีโจทย์ให้เรามีโจทย์ให้นะฮะจริงๆเรามีโจทย์ให้นะครับเดี๋ยวรอจบกรุ๊ป
ใช่
B ก่อนแล้วเราจะแจ้งนะครับจริงๆเราบอกไปแล้วแหละนะฮะแต่ว่านายอาจจะเลื่อนผ่านไป
แต่แน่นอน ทีม ทีมคาร์บ้องนี่เข้าวินไปเรียบร้อย
ปล่อย
โจทย์อยู่ใน
สุด
โห
กรุ๊ป
ยอด
คาร์บองสามศูนย์เลยเหรอวะ
สามศูนย์ครับผม
คาร์บองสามศูนย์
โหดจริงโหดจริง
โหตบมือให้คาร์บองหน่อยอีกทีหนึ่ง โอ้โห
เพราะฉะนั้นทั้งไฮทั้ง
perfect ว่ะ
Hit 'Em Up ทั้ง สี่สิบสี่ Savage ยังมีโอกาสแก้ตัว
ยังมีโอกาสนะครับ
ยังมีโอกาสยังมีโอกาส
หาอีกหนึ่งทีมตามคาร์บองเข้าไปนะฮะ
ครับผม
ส่วนคาร์บองก็ที่หนึ่งของกลุ่ม A นะครับไปยืนรอที่เวทีโคจรเรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้
โอ้โห
นะครับ
โอ้
อยยอด
ย
ยอด
มีข่าว
เอา
นะ
มีข่าวอัปเดตมีข่าว
ครับผม
ไดมอนด์เขาขอผู้ปกครองแล้วนะไปเที่ยวเขาใหญ่
เรียบร้อยโอ้ยขอรอเลยเหรอขอ
อ่า
นะขอรอแล้ว
รอแล้ว ขอรอแล้ว
ไดมอนด์ไดมอนด์ขอรอมาแล้วโอเคนะฮะ
หลังจากวันที่ไป Big Mountain เราก็จะเริ่มเห็นรอยสักแล้ว
เออ
วันนี้เริ่มแบบเริ่มมาแล้วสไตล์เริ่มมา เดี๋ยวเริ่มจะมีรอยสัก
เออว่ะ ใส่แจ็คเก็ตมาวันนี้
เอออาจจะมีแล้วอาจจะมีลงเส้นแล้วตอนนี้
เนี่ยเพชรเพชรเต็มแขนเลย
เดี๋ยวรอถมสีก่อนแล้วไปเปิดที่ Big Mountain ทีเดียว
เรียบร้อยนะฮะกลุ่ม A นะฮะประมาณนี้นะครับสามทีมที่จะต้องมาสามเศร้าอีกรอบหนึ่ง Play Off Play Off Play Off
ครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ห้ามพลาดจริง
ใช่ครับเดี๋ยว
ต้องติดตาม
และ
พอจบกลุ่ม
กันดู
B เนี่ยเดี๋ยวเรามีเบรกแล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปคุย
อ่าใช่
ครับ
กันนะครับผม
ครับผม
อ่า
งั้น
โอเค
ขอเสียงให้อ่าขอเสียงให้กรุ๊ป
มาต่อ
A หน่อยครับ
สุดยอด
สุดยอดครับกรุ๊ปบีครับ
มาเดี๋ยวมาต่อกันที่กรุ๊ป B ครับผม
กรุ๊ป B ไป
มา
เจอกัน
โอเคขอบคุณพี่ฮอกครับ
แล้ว